ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมหลายคนถึงอยากได้คว้าแสงดาวกันนัก ทั้งๆที่มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยนะครับ นอกจากเป็นการประกาศให้คุณได้ฟังดัง ๆ ว่าคุณน่ะโคตรซวยเลยต่างหาก แต่โอเค หลายคนที่ยังไม่เข้าใจกลไกของคว้าแสงดาวในการเปิดกาชา Genshin Impact มันทำงานยังไง เดี๋ยววันนี้ผมจะเล่าให้ฟังแบบง่ายๆนะครับผม เมื่อคุณเปิดกาชาแล้วเจอตัว ห้า ดาวจะมีโอกาส ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าคุณดวงเฮงคุณจะได้ตัวหน้าตู้ แต่ถ้าเกิดคุณดวงซวย คุณจะได้ตัวหลุด rate เราจะเริ่มนับ หนึ่ง จากตรงนี้นะครับ และก็ทองต่อไปจะได้ตัวหน้าตู้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ตามเงื่อนไขปกตินะครับ หลังจากนั้นทองถัดมานะครับ ถ้าเกิดคุณดวงเฮงได้ตัวหน้าตู้ กลไกก็จะ reset กลับไปเป็นศูนย์แล้วก็เริ่มนับใหม่นะครับ แต่ถ้าคุณซวยหลุด rate อีกก็จะเริ่มนับ สอง และทองต่อไปก็จะเป็นตัวหน้าตู้ตามปกติ หลังจากนับ สอง แล้วถ้าเกิดคุณยังดวงซวยอยู่ mechanic จะทำงานให้คุณได้แก้ตัวอีกครั้ง ถ้าคุณซวยไม่มาก คว้าแสงดาวจะออกตรงนี้เลย แต่ถ้าเกิดคุณโคตรซวย คุณก็จะได้ตัวหลุด rate ตรงนี้จะเป็นการนับ สาม ครับ และก็ตัวต่อไปจะเป็นตัวหน้าตู้ตามปกติครับ และไฮไลท์อยู่ตรงนี้นะครับ เมื่อคุณหลุด rate จนนับ สาม เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ครั้งต่อไปจะเป็นคว้าแสงดาวแน่ๆ แบบไม่ต้องลุ้นแล้วนะครับ และผมขอติ่งตรงนี้ไว้นิดนึงนะครับว่าข้อมูลพวกนี้ไม่ใช่ข้อมูลที่ประกาศจาก Official ตรงๆนะครับ มันคือสถิติที่ผู้เล่นเนี่ยช่วยกันเก็บ แล้วก็เอามาวิเคราะห์ นี่คือเหตุผลว่าทำไมเกนชินถึงเคยโดนปรับไป เจ็ดร้อย กว่าล้าน เพราะว่าไม่ยอมบอกกลไกหรือว่า rate ที่แท้จริงกับผู้เล่นตั้งแต่แรกนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าวันหนึ่งคุณได้คว้าแสงดาว อย่าเพิ่งดีใจไปนะครับ เพราะสิ่งที่มันสะท้อนจริง ๆ ก็คือ คุณเพิ่งผ่านความซวยระดับตำนานมานั่นเองครับ ใครที่มีประสบการณ์การเปิดกาชายังไงกันบ้าง เคยคว้าแสงดาวกันไหมก็เม้นมาแชร์กันได้เลยนะครับ